มึงห้าวมากใช่ไหมฮะ ห้าวเนี่ย
โชว์แม่งเลยนี่นะ
รอวิชาเหรอฮะ
นี่นะ
มึงรอวิชาใช่ไหมเฮ้ยใจเย็นอย่าพึ่งยังไง มึงจะยังไงมึงยังไง โอ้ย
อืม
อ๋อ
อืม
เออเออ ได
เออ้ แล้วทำไมกูกดเลขแล้วมันไม่เติมยาให้กูอะฮะ ปุ๊บ
มึงร้องวิชามึงร้องวิชาใช่ไหม
<laughs>
เรือไม้ตีมึงนี่ไง โง่นักนี่สอบไม่จำสอบไม่จำใช่ไหม สอบไม่จำใช่ไหม อยู่ไปไหน มึงจะหนีไปไหน มึงจะหนีไปไหน อืมโกงตัวทำไมอืม สอบไม่จำ นี่ไง ไม่ไหวหรอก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  อุ้ย
อืมอืม
อ๋อ
อืมนี่อ่ะมึงไม่สอนโลกกูอ่ะ
นี่ไง นี่ไงสอนเหรอ
ไอ้นาย
สอนเหรอนี่ไงไม่ไหว
แล้วมึงสอนโลกกูนะไม่ได้แดกกูหรอก
อ่ะกดสเปคฟัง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 กด
ศิษย์ล้างอาจารย์นะเข้าใจปะ
spacebar หลบ
นะศิษย์ล้างอาจารย์เข้าใจปะ
มาดิมามาดิหลบเป็นเนี่ยมาดิ
ศิษย์ล้างอาจารย์
ล้างอาจารย์เหรออุ้ย ล้างอาจารย์เหรอ
ศิษย์ล้างอาจารย์
ล้างอาจารย์เหรอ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 
ศิษย์ล้างอาจารย์
ล้างอาจารย์เหรอ
ศิษย์ล้างอาจารย์เข้าใจปะ
ไม่ไหวไม่ไหว
ศิษย์ล้างอาจารย์เฮ้ยอาจารย์แทงข้างหลังเหรออาจารย์
ล้มดิ นี่ไงแทงหลังกูแทงข้างหลัง
อาจารย์อาจารย์แทงข้างหลังอาจารย์อาจารย์
โอ้ย นี่ไงแทงข้างหน้าก็ได้แทงข้างหน้าก็ได้
อาจารย์
เดี๋ยวมึงเจอหมัดเลี่ยมทองกู
เนี่ยทำไมตื่นมามันชอบเก็บตลอดเลยวะไอ้เหี้ย
ก็มันเก็บไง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 ก็มันเก็บ โอ้ย
<laughs>
อ่าปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
ได้ได้ได้ก็สมัครสนับมาเล่นได้ก็ได้
นี่ไงปั๊มยาเหรอปั๊มยาเหรอ ปั๊มยาเหรอปั๊มยาเหรอ ปั๊มยาเหรอปั๊มยาเหรออ้าวตายแล้วเหรออ้าวตายแล้วเหรอ ตายแล้วเหรอ ตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอ
เฮ้ย เหี้ยอยู่ใกล้ๆจะตบกระบาลให้ไอ้สัตว์
มาดิมาตบดิวะ แพ้เป็นเกมเว้ย
เฮ้ยรอกูควักก่อนดิเหี้ย
มึงมาตบ
ไม่ได้หีไม่รอกูควัก
มึงมาตบกู กูให้มึงมาตบกู ตบกู นี่แหละ ไอ้กระทืบกินตีน นี่รองเท้ากุชชี่ กินตีน
เฮ้ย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 
ลุกขึ้นมาไม่ให้ลุก
เฮ้ยเกินเกินไป
นี่เกินอ่ะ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 เมาหมัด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 
เกินเหรอเกินเหรอ ก็ลืมแล้วบูทหมัดอันไหนวะ
ไม่บอกครับไม่บอกเดี๋ยวมึงก็เจอนี่ไทเกอร์วูด
เฮ้ย
อืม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  มา มาแล้วอุ้ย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 
นี่
เข้าแล้วไหลแล้วอุ้ย เฉย อ่า ต่อยไม่ได้ต่อยติดกำแพง อ่าเอ้ย
<laughs>
บินเลยเหรออุ้ย มึง นี่ นี่เอ้าตายแล้วเหรอ เอ้า เอ้าหลับเฉยง่วงเหรอ ง่วงใช่ไหม บรรเลงตี บรรเลงตีบรรเลงตี มามา
อ่อนจัดเลยอ่ะ
ออกหนีแล้วเหรออุ้ยเอ้า ชิบหายแล้วเฮ้ย อ่า
อืม ตายแล้วกูอ่ะ กูก็
เอาหนีเอาดูดิเอา
กูแทงได้ก็ทิ้ง
โอเคครับไปดีก่อน